สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินรถอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินรถพามารีวิวรถอยู่ที่สาขาสุขเกษมนะคะ ลูกค้าตรงข้ามกับค่ายตชดของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะแอดมินรถก็จะพามาชม Toyota Hilux Revo Single Cab คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 2022 นะคะ เครื่อง 2.8 Entry นะคะ ลูกค้าเครื่อง 2008 นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันคร่าวๆกันเลยนะคะ คันนี้ก็มาในโทนสีเทาดำนะคะ ลูกค้านี่ สีก็เดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้เคยทำสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าเป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะในตัวด้านหน้าของตัวรถนะคะเริ่มกันที่ตัวกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็ออกแบบมาได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ อยู่ตรงกลางเป็นสีโครเมียมนะคะ ไฟตาคู่หน้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวาก็ส่องสว่างปกตินะคะ นี่ไฟตายังใสวิ้งวิ้งอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้ามาเริ่มกันที่ในตัวล้อในตัวยางนะคะ ลูกค้ายางตัวนี้ยางใหม่นะเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะ อันนี้เป็นแม็กเวลนะคะ ลูกค้าเราแถมให้นะคะ อันนี้เราไม่ได้บวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ เป็นแม็กเวลสีเงินนะคะ สลับกับสีดำนะคะ เป็นแม็ก5ก้านนะคะ ลูกค้าสีดำสลับกับสีเงินเนาะ ขยับขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์นะคะ บ่งบอกรุ่นรถนะคะ แล้วก็ตัว ขนาดของเครื่องยนต์นะคะ ก็จะมีติดไว้ตรงนี้นะแล้วก็ในตัวของกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็ติดกันศาสตร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นกันศาสตร์ตรงรุ่นนะคะรีโวนะคะคันนี้ตัวที่จะเปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าคนละสีกับตัวรถนะคะมองดีๆนะ คนละสีนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบกุญแจให้นะคะ1ช่อง ในส่วนของคอกด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็ ค่อนข้างแน่นหนากันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าเหล็กก็เป็นแบบแน่น ๆ เลยเนาะแข็งแรงนะคะ บรรทุกของได้เยอะนะคะ มี ตัวล็อกด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้ากันของตกนะคันไหนที่ไม่มีให้เราก็ทำให้นะคะ ในตัวล็อกตัวนี้นะ แล้วก็ล้อข้างหลังนะคะล้อข้างหลังเป็นล้อบรรทุกนะคะ ลูกค้านี่เป็นล้อบรรทุกขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ สามารถบรรจุของได้หลายตันกันเลยนะคะคันนี้ แน่นๆจุกๆเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะเป็น รถคอก เสริมแหนบเพลาลอยนะคะ ดูกันได้เลย จัดเต็มค่ะลูกค้า แหนบเป็นตับๆเลยนะคะ <laughs> ใครที่กำลังมองหารถไว้บรรทุกใช้งานนะคะ ลูกค้าขนของส่งของเนาะคันนี้แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในตัวรถกันนะคะ ในส่วนด้านในตัวรถนะคะคันนี้ก็คุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีสีอะไรตัดเลยคันนี้ดูแบบดุๆกันเลยนะคะ ข้างในก็ยังสะอาดยังใหม่อยู่เลยนะคะ เป็นรถปี 2022 นะคะ วิ่งใช้งานไปอยู่ที่ 100,000 กว่ากิโลนะคะ ก็ถือว่าไม่หนักนะคะ ลูกค้ารถบรรทุกเนาะก็ต้องเข้าใจ เป็นรถมือเดียวนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าในตัวของเบาะรถนะคะ ก็เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ โอเค ดูภายในกันแล้วนะคะ แล้วก็ภายนอกของตัวรถไปแล้วคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ว่าสภาพจะใหม่แค่ไหนอันในตัวของเครื่องยนต์นะคะ นี่ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวครอบตัวนี้ก็ยังอยู่นะคะ ตัวฝาครอบเครื่องเนาะแล้วก็ พวกของเหลวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะคะ หรือจะเป็นพวกน้ำยาปัดน้ำฝนต่างๆนะคะ ตรงนี้นะเราเปลี่ยนถ่ายให้ฟรีนะคะ ลูกค้าของเหลวต่างๆ เราเปลี่ยนถ่ายให้ฟรีนะคะ ก่อนที่เราจะส่งมอบรถให้กับลูกค้าก็คือเราก็จะเช็คสภาพรถทุกคันนะคะ เดิมแค่ไหนมาดูกันเลยนะคะ คือน็อตทุกตัวยังไม่เคยขยับอย่างแน่นอนนะคะ หน้าเดิมคานเดิมนะคะ ลูกค้า ถ้ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมาไอตัวกลมๆตัวเนี้ยคานมันจะ ไปเจียใหม่ทำใหม่ให้กลมเหมือนเดิมไม่ได้นะคะ นี่ฝากระโปรงด้านบนก็ นี่ดูได้เลยค่ะ เม็ดอาร์ตยังอยู่นะคะ นี่ สวยค่ะลูกค้าใครที่กำลังมองหารถบรรทุกไว้ใช้งานนะคะ ก็แอดมินนำเสนอคันนี้เลยนะคะ หรือจะเป็นคันอื่นก็มีรุ่นอื่นก็มีนะคะ ด้านนู้นก็มีเยอะเลย เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูค่ะว่าเยอะแค่ไหนนะคะรถคอกรุ่นไหนยี่ห้อไหนลูกค้าสนใจอยากได้แบบไหนก็แจ้งได้นะคะ หรือว่าจะเป็นรถตอนเดียวนะคะ ไม่ติดคอกเราก็มีนะนี่เป็นคัน เป็นรถตอนเดียวนะคะคันนี้ที่แบบไม่ได้ใส่คอกเนาะหรือจะเป็นรถคอกนะคะ นี่ด้านล่างเยอะเลย อยากได้ D-Max Toyota เป็น Isuzu เป็น Toyota เราก็มีหมดนะคะสีเราก็มีให้เลือกนะคะ ลูกค้าหลักๆก็จะมีสีขาวสีดำสีเทานะคะ ตามนี้เลย นี่จัดให้เต็มเลยนะคะ ลูกค้าก็ พูดง่ายๆ ออกรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไป แต่งเพิ่มนะคะ นี่เราดูแลรถดีมากนะคะ เห็นไหมคะ จะมีพนักงานเช็ดรถ <laughs> มีพนักงานเช็ดรถให้ด้วยนะคะล้างรถนี่ โอเคค่ะ ก็ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะ หรือรถกระบะแคบตอนเดียวคอกเราก็มีหมดนะคะก็ลูกค้าก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างก็ถามได้นะคะ เรามีทีมงานคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะคะใครสนใจก็อย่าลืมเข้ามาดูรถนะคะ หรือไม่สะดวกเข้ามาเราก็มีทีมงานนำรถไปให้ดูถึงที่หน้าบ้านนะคะ โอเค รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาไม่แท้ไม่มีกอต้องประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ยังไงแอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะหารถมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย